ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดาบอลให้โดน คืนนี้มี สี่ คู่ครับ ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วไปลุยกันที่เกมคู่แรกกันเลยครับ เริ่มกันที่คู่แรก พรีวิว บี วาย ดี Sea Lion หก ลีก หนึ่ง สองพันยี่สิบห้าทับยี่สิบหก นัดที่ เก้า การท่าเรือ เอฟ ซี เปิดบ้านพบเมืองทองยูไนเต็ด เวลา สิบเก้า นาฬิกา การท่าเรือ เอฟ ซี ทีมอันดับ ห้า เปิดรังรับมือเมืองทองยูไนเต็ดทีมอันดับ เก้า สถิติการพบกัน ห้า หลังสุดของทั้ง สอง ทีม การท่าเรือ เอฟ ซี ชนะ สาม ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้ง เมืองทองยูไนเต็ดชนะ หนึ่ง ครั้ง ผลงานล่าสุดของการท่าเรือ เอฟ ซี ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ยิงได้ สิบเอ็ด ประตูและเสีย ห้า ประตูจากการลงสนาม หก นัดหลังสุด ส่วนเมืองทองยูไนเต็ดชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ สอง ยิงได้ หก ประตูและเสีย แปด ประตูจากการลงสนาม หก นัดหลังสุด ผลงานในบ้านล่าสุดของการท่าเรือ เอฟ ซี ในบ้านยังแกร่งและยังไม่แพ้ใคร ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ ยิงได้ถึง ยี่สิบเจ็ด ประตูและเสียเพียง สาม ประตูจากการลงสนาม ห้า นัดหลังสุด ทั้งฝั่งทีมเยือนเมืองทองยูไนเต็ดชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สิบ ประตูและเสีย เก้า ประตูจากการลงสนาม ห้า นัดหลังสุด การท่าเรือ เอฟ ซี ภายใต้การคุมทีมของอเล็กซานเดรกามา ฟอร์มร้อนแรงใน สอง นัดหลังสุด ยิงรวม สิบ ประตู แนวรุกเล่นเข้าขาเกือบทุกคน ทำให้ทีมยังมีลุ้นแชมป์ รั้งอันดับ ห้า มี สิบสาม คะแนน สภาพทีมพร้อมเต็มสูบ ไม่มีใครเจ็บหรือโดนแบน โดยเฉพาะตัวต่างชาติอย่างโนบุรุชิมุระ อันเดรสเบเลีย และมาเทอุสลิง พร้อมลงตัวจริงเช่นเดียวกับนักเตะไทยตัวหลักธีรศักดิ์เผยพิมาย สุพนันบุรีรัตน์ พีรดลชำรัศมี และชานุกูลการิน เมืองทองยูไนเต็ดภายใต้โค้ชรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชค ชนะไม่เป็น ห้า นัดติด แพ้ สอง เสมอ สาม นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอทรูแบงคอก ศูนย์ต่อศูนย์ สภาพทีมเกมนี้สมบูรณ์ผู้เล่นตัวเก่ง เมวิน โรเรนเซน กรวิทยสา คคณะคำยกพร้อมประจำการแนวรุก ส่วนแนวรับมีสเตฟาน ซอนคอฟ และจอห์นแพทริก สเตาลงช่วยเกมรับ ความน่าจะเป็นของเกมเกมนี้สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี กำลังอยู่ในฟอร์มร้อนแรง โดยเฉพาะแนวรุกที่ยิงรวม สิบ ประตูใน สอง นัดหลังสุด ขณะที่เมืองทองยูไนเต็ดยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นมา ห้า นัดติดต่อกัน เกมนี้คาดว่าการท่าเรือ เอฟ ซี จะใช้ความได้เปรียบในบ้าน และแนวรุกที่เฉียบคมบทเอาชนะทีมเยือนได้สำเร็จ ผลที่คาดการท่าเรือ เอฟ ซี ชนะเมืองทองยูไนเต็ด คู่ต่อมาพรีวิวก่อนเกมกัลโช่ซีเรียอา เอซีมิลานเปิดรังซานซิโร่รับทีมบ๊วย ปิซาคืนวันศุกร์นี้รอสโซเนนี่ต้องการชัยเพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูงหลังแซงนาโปลีและอินเตอร์มิลานในสัปดาห์ก่อน เอซีมิลานมัสซิมิเลโน อัลเลกรียังคงมีผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายไม่ว่าจะเป็นอาดอนจาชารี อันเดียนราบิออด คริสเตียนพูลิซิต หรือเปอร์วิสเอสตูปิญาน แต่ข่าวดีคือจะได้คริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกูกลับมาพร้อมลงสนามอีกครั้ง ขณะที่รูเบน ลอฟตัสชีกพยายามเร่งฟื้นฟูร่างกาย
ในแนวรุกซันติโก จิมิเนสเตรียมกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งส่วนแนวรับอาจจะได้เห็นโคนี่เดอวินเทนได้ออกสตาร์ตตั้งแต่นาทีแรก ปิซ่าอัลเวโต จิลาดิโนจะได้มาเยือนถิ่นเก่าที่เคยลงละตะข่ายในฤดูกาล สองพันห้าทับสองพันหก ส่วนความพร้อมกลุ่มกำลังหลังจากราอูลอันบินิโอได้ประเดิมลงสนามในเกมพบเวโรนาก็มีแนวโน้มสูงที่จะได้ออกสตาร์ตต่อไป ขณะที่อิดริซาตูเร่พ้นโทษแบนพร้อมกลับมาประจำตำแหน่งวิงแบ็กขวา ส่วนแนวรุกมีเอมบาลาเอนโซลายืนพื้นแล้วหนึ่ง อีกรายเชื่อว่าสเตฟานโนโมเลโนมีภาษีดีกว่ามาเตอูทราโมนี ความน่าจะเป็นของเกมแม้จะเป็นเพียงชั่วคราวแต่เอซีมิลานมีโอกาสก้าวขึ้นนำจ่าฝูงของตารางเซเรียอาห่าง สี่ คะแนนหากคว้าชัยในเกมนี้ และมองว่ามีดีพอที่จะทำได้ด้วย ผลงานเก็บคลีนชีตสูงสุดร่วมในเซเรียอาซีซั่นนี้ ขณะที่ปิซ่าทีมเยือนฟอร์มฝืดสุดๆทำประตูไม่ได้ตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ผลการแข่งขันที่คาดเอซีมิลานชนะปิซ่า คู่ต่อมากู้ศรัทธาเรอัลโซเซดัดเปิดบ้านรับเซบียาที่กำลังมองหาฟอร์มเก่งต่อเนื่อง เรอัลโซเซดัดจะยังคงไม่มีออรีออสการ์ซันเนื่องจากปัญหาที่ต้นขา ขณะที่ทาเคฟุสะคุโบะ อเล็กเลอบาบิเอ และอินยากิรูเปอร์เซสจะต้องได้รับการประเมินหลังจากพลาดการลงสนามในเกมกับเซลตาบีโก มีสัญญาเชิงบวกจากการปะทะกับเซลตาในนัดล่าสุด ดังนั้นหัวหน้าโค้ชฟรานซิสโกอาจจะใช้ผู้เล่นตัวจริงชุดเดิม โดยคาดว่ามิเกล โอยาซาบาลจะประสานงานกับอันเดอร์ บาเรเนเซียในแนวรุก คาร์ลอสโซเล่เป็นหนึ่งในตัวเลือกสำหรับการเปลี่ยนแปลง ขณะที่กอนซาโล เกเดสก็ทำผลงานได้น่าประทับใจเมื่อลงมาเป็นตัวสำรองในนัดล่าสุด ดังนั้นนักเตะวัย ยี่สิบแปด ปีนี้จะมีลุ้นตำแหน่งในแนวรุก สำหรับเซบีย่านั้นตองกี้ เนียงซู โจนส์ จอร์แดน และอัลฟองโซ กอนซาเลสยังคงที่น่าสงสัยอย่างมากสำหรับการแข่งขันนัดนี้ แต่ทีมเยือนไม่ได้รายงานปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บใหม่ๆ หัวหน้าโค้ชอัลเมดามีตัวเลือกมากมายสำหรับการเปลี่ยนแปลงในแนวรุก โดยมีอัดนาน ยานูซัส อคอร์ อดัมส์ และชิเดรา เอจูเก้พร้อมสำหรับการเลือก อย่างไรก็ตามไอแซค โรเมโรควรจะได้เป็นผู้นำในแนวรุกให้กับทีมเยือนอีกครั้ง ขณะที่รูเบน วากัสจะมีตำแหน่งในทีม โดยคู่แนวรุกนี้ทำประตูรวมกัน ห้า ครั้งในลาลิก้าซีซั่นนี้ วิเคราะห์คาดการณ์เรอัลโซเซดัดกำลังประสบกับความยากลำบากอย่างยิ่งในฤดูกาลนี้ รั้งอันดับ สิบแปด และชนะเพียงนัดเดียวใน เก้า นัดแรก การเผชิญกับอาการบาดเจ็บของทาเคฟุสะคูโบและผู้เล่นคนอื่นๆ รวมถึงการขาดออรีออสการ์ซันส่งผลกระทบอย่างมากต่อฟอร์มของทีม การที่พวกเขาแพ้คาบ้าต่อราโยบาเยเก้าก่อนเบรกทีมชาติก็เป็นสัญญาณที่ไม่ดีนัก อย่างไรก็ตามการเสมอเซลตาบิโกนัดล่าสุดก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการกอบกู้สถานการณ์ได้ ด้านเซบีย่าแม้จะพึ่งแพ้มาโยกามาแต่พวกเขาก็แสดงถึงการพัฒนาที่ดีขึ้นในช่วงต้นฤดูกาล โดยเฉพาะการชนะติดต่อการเหนือราโยบาเยกาโนและบาร์เซโลนาซึ่งแสดงถึงศักยภาพของทีม การที่ไอแซค โกรเมโรและรูเบน วากาสทำประตูได้รวมกันถึง ห้า ครั้งในซีซั่นนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีในแนวรุก แม้จะมีผู้เล่นที่ยังไม่แน่ใจว่าจะลงสนามได้หลายคน ด้วยฟอร์มที่ย่ำแย่ของเจ้าบ้านและความมุ่งมั่นที่จะกลับมาคว้าชัยชนะของทีมเยือน ที่กำลังไล่ล่าพื้นที่ยุโรป คาดว่าเซบียามีโอกาสสูงกว่าที่จะเก็บ สาม แต้มสำคัญกลับออกไปจากแคว้นบาส ผลการแข่งขันที่คาดเรอัล โซเซียดาดแพ้เซบียา มาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้กันครับ พรีวิวก่อนเกมพรีเมียร์ลีกลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านรับเวสต์แฮมยูไนเต็ดศึกนี้ท้ายตารางคู่สำคัญคืนวันศุกร์นี้ ทีมเจ้าบ้านมี แปด แต้มจาก แปด นัด ขณะที่ขุนค้อน จมท้ายตารางมีเพียง สี่ คะแนนเท่านั้น ลีดด้านดาเนียล ฟาเล่นายใหญ่ชาวเยอรมันเผยในงานแถลงข่าวยังต้องเช็คความพร้อมของผู้เล่นหลายราย โดยวิลฟริดยันโตและโนอาโอกาฟอร์ดูโอตัวรุกยังมีอาการบาดเจ็บ และไม่น่าพร้อมลงสนาม ส่วนแฮร์รี่เกรย์ดาวรุ่งน้องชายแท้ๆของอาชิเกรย์ดาวเตะสเปอร์ต้องรอประเมินอาการอีกครั้งก่อนตัดสินใจ ว่าจะมีส่วนร่วมในเกมนี้หรือไม่ ด้านอีธานอัมพาดูและปัสคานสเตลชับกำลังป่วยและยังไม่แน่ชัดว่าจะฟื้นทันลงช่วยทีม ส่วนดานิเอลเจนปีกจรวดทีมชาติเวลคาดว่าจะได้ออกสตาร์ทหลังพึ่งลงสำรองในเกมพบเบอร์ลี่ ขณะที่โดมินิกคาเวิร์ตเลวินจะยืนค้ำแดนหน้าเช่นเดิม เวสต์แฮมนูโน เอสปิริโต ซานโตโค้ชใหม่ชาวโปรตุเกสจะหมดสิทธิ์ใช้งานคอนสแตนตินอส มาโฟรพานอส เซนเตอร์แบ็กทีมชาติกรีกที่ได้รับบาดเจ็บจากเกมล่าสุดกับเบรนท์ฟอร์ด และจะยังไม่มีกองหน้านิคลาสฟูครุก รวมถึงจอร์จเออร์ที่มิดฟิลด์เด็กปั้นที่ต้องพักยาวถึงเดือนพฤศจิกายน แต่ข่าวดีคืออารอนวันวิซาก้าและเอลฮาจิมาลิกดิชูฟคู่หาฟูลแบ็กพร้อมกลับมาออกสตาร์ท โดยมีโทมัสซูเชกเตรียมลงสนามนัดที่ สองร้อย ในพรีเมียร์ลีก การจัดทัพนอกจากแบ็คขวาแบ็คซ้ายน่าจะยึดชุดเดิม แดนน่ายังใช้ลูคัสปาเกต้าสวมบทบาท false nine ได้โอกาสก่อนหัวหน้าอาชีพอย่างคาลัมวิลสัน ความน่าจะเป็นของเกมลีดยูไนเต็ดแพ้เพียงเกมเดียวใน สี่ นัดอย่างไม่มีใครเจ็บ คราวนี้เจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ทำผลงานได้ดีกว่าอย่างชัดเจน รูปเกมมีโอกาสออกได้ทั้ง สาม หน้า เนื่องจากทั้งคู่ต่างมีแรงกดดันและต้องการแต้มทำให้คู่นี้อาจจบลงด้วยการแบ่งแต้มในเกมที่สูสีสุดๆ ผลการแข่งขันคาดลีดยูไนเต็ดเสมอเวสต์แฮม และนี่ก็เป็นทั้งหมดครับที่เดาบอลให้โดนนำมาฝากทุกท่าน ถ้าชื่นชอบชื่นใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ